แนะนำเลื่อยวงเดือนไร้สาย 5.5 นิ้วของโอซุกะครับ เป็นมอเตอร์ brushless ไร้แปรงถ่าน ตัว body ส่วนนี้จะเป็นอลูมิเนียมทั้งหมดครับ ส่วนนี้จะเป็นพลาสติกเนื้อเกรดดีครับ มีตัวล็อกเวลาเราใส่ใบครับ ถอดออกให้หมุนตามเข็มนาฬิกาครับ ใส่เข้าให้หมุนทวนเข็มนาฬิกาครับ ขันน็อตทวนเข็มนาฬิกา สามารถปรับระดับใบเลื่อยได้ ปรับองศา 45 องศาได้ การป้องกันสามารถล็อกได้ ปลดล็อก จะปรับความแรงได้ 3 ระดับ ระดับ 1 ระดับ 2 ระดับ 3 จะตัดไม้ได้หนาสุดถึง 5.3 มิล ทดลองการใช้งานครับ มาดูความเป็นฉากของรอยตัด ลองตัดไม้ 45 องศา มาดูฉาก 45 องศาที่เราตัดไปครับ เป๊ะมากครับ มาลองดูไม้หนานิ้วครึ่งกันบ้างครับ หรือจะเป็นการปรับไม้ผ่าไม้ให้ตรง ตัดจะเรียบเนียนมากครับ เลื่อยโซ่ไร้สายโอซุกะ 5.5 นิ้ว ความเสถียรความได้ฉากเนียบมากจริงๆครับ มุมปรับองศา 45 เราแค่ดันสุด ก็สามารถเข้าฉาก 45 ได้เป๊ะเลยครับ